สวัสดีค่ะวันนี้นะคะกลับมาพบกับแก้วอีกแล้วนะคะเอ่อมาถึงคลิปใช้แล้วชอบประจำเดือนสิงหาคมเดือนนี้นะคะก็มาดูกันดีกว่าว่าแก้วใช้อะไรแล้วชอบบ้างนะคะแล้วก็มีอะไรที่แบบเฮ้ยที่ในเดือนนี้ที่มันรู้สึกว่ารักแล้วชอบนะคะก็จะเอามาพูดกันในคลิปนี้นะคะก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะโอเคค่ะก็มาเริ่มดูกันเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาแล้วก็เพื่อเป็นการทำเวลาให้ทันภายในเอ่อยี่สิบนาทีนี้นะคะเพราะว่าเอ่อเดี๋ยวก่อสร้างจะเริ่มทำงานนะจ๊ะเราต้องรีบนะคะ มีตัวสองตัวนี้ที่ใช้แล้วรู้สึกว่าใช้บ่อยมาข้ามคืนนะคะก็เป็นสองตัวนี้นั่นเองตัวแรกนะคะเป็นมาร์คทองคำซึ่งสรรพคุณเขาก็หลักๆก็คือแบบใช้แล้วขาวใสเออเนียนอะไรอย่างเงี้ยคือมันใช้แล้วโอเคเลยแล้วคือแล้วมันแบบพิเศษตรงที่ตัวมาร์กอะเนื้อทองคำคือมันจะเป็นเหลืองๆเวลาเรามาร์กใช่ไหมเราทาไปแล้วแบบพอเนื้อครีมมันจริงๆอะคืออย่างที่เห็นกันคือมันจะเป็นออกขาวๆแต่พอแบบเกลี่ยเกลี่ยไปแล้วมันจะเป็นสีทองแล้วพอใช้ข้ามคืนพอตื่นขึ้นมาหน้ามันจะรู้สึกแบบเฮ้ยเด้งๆใสๆอะไรเงี้ยแก้วก็เลยชอบนะคะตัวนี้ตัวที่สองนะคะอันนี้ อันนี้จะเป็นยี่ห้อ Pitera Secret Mask นะคะอันนี้ก็ใช้แบบอาทิตย์ละสองครั้งอันนี้มีรีวิวแล้วใน Blog นะคะก็ลองไปอ่านดูอันนี้คือใช้จนจะหมดแล้ว ให้ดูว่าเกลี้ยงจริงอะไรจริงแบบนี้เลย มันเป็นมาร์กก่อนนอนเหมือนกันนะคะอันนี้ก็จะใช้บ่อยกว่านิดนึงแล้วก็จะใช้หมดแล้วด้วยนะคะอันนี้คือมันจะเป็นเนื้อสีขาวที่ชอบใช้เพราะว่าคือมันจะให้ความรู้สึกผิวมันชุ่มชื้นแล้วก็นุ่มคือเราก็ชอบเวลาตื่นมาแล้วหน้าเราเหมือนแบบได้รับการพักผ่อนเต็มที่อ่ะคือแบบอันนี้คือมันก็ตอบโจทย์โอเคค่ะก็ชอบทั้งสองตัวเลยนะคะสำหรับมาร์กก่อนนอนนะ เรามาต่อกันที่เครื่องสำอางเป็นอะไรที่หลายๆคนแบบชอบและในส่วนตัวแกก็ชอบมาที่ base makeup กันก่อนเลยจะเป็นยี่ห้อของ Prestige นะคะซึ่งใช้ไปในลุคก่อนหน้านี้ที่เห็นกันคือวันนี้ก็ใช้นะคะคือสองตัวนี้เรามาพูดกันถึง primer ก่อนตัวนี้นะคะหน้าตานี้จะเป็น primer ของเขาซึ่งปกติแต่ก่อนนี้หลายคนอาจจะเห็นแบบเออถ้าติดตามกันมานานก็คือจะไม่เห็นแก้วทาพวก primer พรางรูขุมขนอะไรอย่างนี้ช่วงนี้แล้วก็เดี๋ยวนี้นะคะชอบใช้มากขึ้นเพราะว่ารู้สึกว่าใช้แล้วการแต่งหน้ามันทนแล้วหน้ามันดูแบบเนียนเรียบเนียนนะคะซึ่งตัวนี้คือใช้ดีนะคะอันนี้จะเป็น Prestige Prime and Ready Face Primer นะคะซึ่งมันจะเป็น primer เนื้อแบบเนื้อแบบใสๆเป็นซิลิโคนนะคะแก้วก็จะทาช่วงพวกตรงช่วงแก้มนะคะแล้วก็ช่วงคางก็คือทาทั่วหน้าแต่ในในปริมาณที่นิดเดียวแล้วรู้สึกว่าอันนี้คือใช้โอเคเลยแล้วแบรนด์นี้นะคะ Prestige ก็จะเข้าไทยในเดือนตุลาคมนะคะที่ร้านลาเชตเป็นที่แรกก่อนแล้วก็ค่อยขยายไป ตามบูธวัตสันอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เป็นแบรนด์ของเอ่ออเมริกาแบรนด์ที่อยู่ drugstore ของที่นู่นนะคะ ก็เข้าไทยราคาก็อาจจะไม่สูงมาก เฮ้ยใช้ดีจริงๆนะคะ ก็ถ้ามาแล้วก็ไปลอง ส่วน บี บี อันนี้คือแบบไม่ได้คาดหวัง แล้วก็เอามาเป็นใช้แล้วชอบเลยนะ เพราะว่าปกติตอนแรกคิดว่าจะเอาแบบอายแชโดว์ของเขา ซึ่งอายแชโดว์ของเขาก็โอเค แต่ว่าแก้วชอบอันนี้มากกว่าก็เลยเอาอันนี้มา Prestige flawless and Ready บี บี นะคะ ก็เป็นสี light ซึ่งมี เอส พี เอฟ สิบห้า ด้วย อันนี้นะ ใช้แล้วรู้สึกว่ามัน เฮ้ย มันแบบใช้ทุกวันได้แล้วหน้ามันดูแบบดูใส ดูแบบ ปกปิดเล็กน้อย แต่คือดูแล้วแบบดูหน้าเราผิวหน้าเราเป็นแบบธรรมชาติอะเออ คือแบบใช้แล้วมันชอบจริงๆนะคะ คืออันนี้คือไม่ได้มาอวยแบบ เฮ้ยมานั่งอวยเขา บี บี อันนี้ก็คือแบบเฮ้ยคล้ายกับ บี บี ฮาดะลาโบที่แก้วเคยใช้ แล้วก็สีอันนี้ก็จะเป็นสี light ที่แก้วใช้ ปกติแก้วใช้สีเอ่อ ivory ของ บี บี ฮาดะนะคะ อันนั้นก็ใช้ดีเหมือนกัน อันนี้ก็ใช้ดี แต่ว่าต้องรอเข้าไทยสักพักหนึ่ง แล้วก็ไปลอง test เนื้อกัน จะรู้ว่ามันดีจริงๆนะคะ ก็คือใช้แล้วชอบ ต่อมานะคะก็เป็นของที่แบบเฮ้ยพอลองแล้วมันก็รู้สึกใช่นะคะ อันนี้เป็นของ Sheene นะคะ เป็น Sheene oilfree double matte นะคะ ก็เป็นแป้งสำหรับสาวผิวมัน แล้วมันก็คุมมันโอเคนะคะ ส่วนส่วนใหญ่แล้วแก้วอันนี้แก้วใช้เป็นสีเบอร์หนึ่งเหมือนกัน ก็ทำ how to ก่อนหน้าก็ใช้ ตอนนี้ก็ใช้นะคะ คือนี่มันจะเป็นเป็นแป้งผสมรองพื้นแหละ แก้วจะไว้ใช้แบบก่อนออกจากห้องคือเอาไว้ที่ห้อง คือไม่ได้เอาไว้เติมระหว่างวัน คือแบบเติมตอนเช้าแล้วหน้าเรา matte แล้วแก้วเป็นคนชอบแต่งหน้าแบบวาวๆแบบเนี้ย แต่คืออยากให้พวกตรงช่วงจมูกมัน matte นิดหนึ่งก็เออพอทาแล้วมันรู้สึกแบบมันเข้ากันดีอะเซตเนี่ยแก้วใช้ทุกวันเลยเลยนะคะ คือใช้อันนี้ก่อนแล้วก็ใช้นี้แล้วก็ตามด้วยอันนี้ ลงตัวมากๆ แล้วก็ตัวแป้งอันนี้คือมันเหมาะกับผิวแก้วนะคะ แล้วก็ใช้ดีนะคะสำหรับแป้งของ Sheene นะคะ เป็นตลับแบบนี้นะคะ นี่แล้วก็ต่อมานะคะมาที่ palette ตา ซึ่ง palette ตาแก้วคิดว่าถูกและดี เป็นรุ่น Sivanna Color Story Classic Earth Tone Eyeshadow Palette นะคะ อันนี้ก็เป็น palette ของ Sivanna อันนี้แก้วมีคือเบอร์ ศูนย์สาม แนะนำสำหรับน้องๆ เพื่อนๆ นักศึกษาด้วยกันหรือว่าสาวๆ วัยทำงานที่ต้องการหา palette ที่ราคามันโอเคนะ อันนี้คือแต่งหน้าลุคนี้ก็มี how to นะจ๊ะ แต่ว่าอยู่ใน Socailcam ก็ไปติดตามกันได้ก็ชื่อเดียวกับ YouTube เนี่ยแหละ lifestylehattaya เจ็ดสิบ นะคะ แล้วก็สีคือเป็นสีที่มี shimmer ไม่เยอะมาก แต่คือมีแค่ matte สองสีเท่านั้น เป็น palette ที่แก้วใช้แล้วชอบในเดือนนี้นะคะ เพราะว่าใช้บ่อยค่อนข้างบ่อย แล้วก็ต่อมานะคะ เป็นที่ขาดไม่ได้เลย นั่นก็คือไฮไลท์ของเรานะ shading ไม่มีไม่เป็นไร แต่หน้าตรงนี้จะแบบไม่ glow ไม่วาวไม่ได้นะคะสำหรับแก้วคือน้อยมากๆที่จะไม่ค่อยแบบแต่งตรงนี้ให้มันดูแบบดูวาวนะคะ อันนี้เป็นของแบรนด์ Prestige เหมือนกันนะคะนะคะ ก็จะเป็นแบบไฮไลท์ นูนๆแบบนี้นะคะ ก็ชื่อว่า Prestige Skin Loving Mineral นะคะ ค่ะก็เป็นสีเบอร์ ศูนย์สาม นะ ชื่อสีว่า Pure Shimmer นะคะ ก็เป็นแบบหน้าตาแบบนี้นะ มันเป็นไฮไลท์ที่เลิศจริง แล้วก็แบบ glow จริงแบบดูเป็นแบบธรรมชาติแบบนี้เลยนะคะ ก็เป็นไฮไลท์ที่ชอบมากๆในช่วงนี้แล้วก็ทาบ่อยนะคะ ไปเรียนก็ทานะคะอ่ะค่ะ ก็จากนั้นก็มาถึงลิปสติกกันบ้างแล้วนะคะสองสีที่ชอบนะคะ ก็ช่วงนี้ที่เห่อมากๆเลยก็คงจะเป็นตัวนี้ อันนี้เป็น NARS รุ่นใหม่ที่จะเข้าเดือนกันยายนนี้นะคะ ก็คือแก้วได้ไปเวิร์กช็อปถ้าหลายคนติดตามใน FanPage ก็จะเห็นนะ ใน Socailcam ก็จะเห็นก็คือแก้วไปเวิร์กช็อปกับ NARS มาแล้วเขาก็แบบเออให้มาสีสีนะ ก็เดี๋ยวจะมีแจกใน FanPage ด้วยเดี๋ยวรอติดตาม สีนี้เป็นสีที่แก้วชอบ เป็นรุ่น Audacious lipstick นะคะ ก็เป็นเออจะเป็นรุ่นที่แบบครบรอบ ยี่สิบ ปีของ NARS นะคะแล้วสีนี้ที่ใช้บ่อยก็คือตั้งแต่ได้มาก็ใช้ทุกวันเลยอะสี Natalie นะคะ เป็นสีชมพูแบบที่ปากนี้เลยเออมันจะเป็นแม่เหล็กนะคะ คือมันก็แบบติดติดกันเลยแพ็กเกจก็เก๋ดีนะคะ เรียบหรูตามสไตล์เนาะ แล้วก็อีกอันนึง อันนี้จะเป็นยี่ห้อ P two cosmetics นะคะ เป็นแบรนด์ของเยอรมันเนาะ ก็คือสีนี้ อันนี้สีนี้ที่ใช้บ่อยเป็นสี ศูนย์ศูนย์เจ็ด เอ็น วาย I love you นะคะณเดชน์ยายา I love you <laughs> ไม่เกี่ยวนะคะ ก็นี่นะคะเป็นสีแท่งแบบเฮ้ยแพ็กเกจใช้ได้เลยนะ แต่คือถ้า FanPage ไม่ส่งมาให้เราไม่รู้จัก แก้วก็อาจจะแบบเออไม่รู้จักเนอะมันจะเป็นแท่งสีแดงๆ แล้วก็ตัวแท่งเป็นสีชมพูแบบนี้ คือมันจะต่างกันที่ชอบหยิบหยิบสองอันนี้มาเป็นสิ่งที่ใช้แล้วชอบเพราะว่ามันต่างกันนะคะ มันจะเป็นแบบคล้ายๆกอสแล้วก็มีสีชมพูชมพูเอ่อหวานหวานเข้าไปในปากเราเลยนะคะ คือใช้แล้วชอบทั้งสองอันเลยนะคะ ก็อันนี้มันจะเป็นกลอสนะคะ แล้วก็ลิปตัวของนางมันจะเป็นเนื้อค่อนข้าง creamy แต่ก็ matte คือมันมันแบบมันดีตรงที่ว่าตอนที่แก้วลองครั้งแรกอะ่ะ คือปากแก้วมันลอกลอกอยู่อะ่ะ คือมันเป็นขุยขุยลอกใช่ไหม แล้วคือเราแบบไม่มีอะไรเช็ดตอนที่กำลังจะทา คือแบบแย่แล้วปากเราไม่โอเค แล้วทีนี้เราก็เลยลองทาไป คือมันกลบมิดแล้วเหมือนปากเราไม่เคยลอกมาก่อนอะคือมันมันเจ๋งตรงนี้นะ คือเนื้อเนื้อลิปมันเป็นอย่างนั้นเลยอะกลบสีปากมิดแล้วก็แบบเนี่ยคือเหมือนเราแบบไม่มีเออปากที่แตกมาก่อน คือมันกลบมิดมหัศจรรย์พันลึกมากนะคะ ก็คือเอ่อสำหรับที่แก้วเอามาพูดถึงคือแก้วชอบจริง ๆนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะก็จะเป็นเข้าสู่หมวดแปรงสักนิดหนึ่งมันจะมีแปรงแท่งนี้ที่แก้วอยากจะแนะนำแล้วก็รู้สึกว่ามันใช้ดี นั่นก็คืออันนี้นั่นเองนะคะ เป็นแปรงของ Mei linda นะคะ หัวมันจะเป็นแบบนี้ เอาไว้คัดเบ้าตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงปลายอย่างนี้นะคะ คือซื้อมาในราคา ยี่สิบห้า บาทอะเธอ คือมันแบบมันถูก อ๋อ น่าจะมีตามแป้งหวานหรือไม่ก็ร้านเครื่องสำอางที่มันมีขายพวกแป้งอะไร ยี่สิบห้า บาทแล้วมันใช้ดีแล้วมันก็ใช้ทดแทนกันได้กับซิกมาที่แก้วมีที่แก้วชอบนะคะ อันนั้นก็ยังชอบอยู่แต่ว่าอันนี้จะเอามาเป็นสิ่งที่ใช้แล้วชอบเพราะว่าเพิ่งเจอในเดือนนี้แหละ แล้วมันเป็นสิ่งที่แบบเฮ้ยใช้แล้วมันโอเคแล้วมันก็ถูกและดีนะคะ ก็เป็นแปรงนี้แล้วคือตัวแปรงคือมันนิ่มแล้วก็ไม่บาดเวลาคัดอะไรเงี้ยมัน smooth มันโอเคเลยอะใช้แล้วชอบ โอเคค่ะ ก็เราก็มาต่อกันที่ตา ก็จะมีสีตานะคะ สีนี้ที่ใส่อยู่ คือมันจะมีอีกสีหนึ่งคือสีน้ำมันพังไปแล้วด้วยการที่แก้วทำเองนะคะ มันจะเป็นสี mimi by toni สี Artist Gray นะคะ ก็เป็นสีเทา ซึ่งหลายคนบอกว่าเออใส่แล้วแบบเฮ้ยมันเข้ากับแก้วนะ แล้วแก้วก็มีอีกสีหนึ่งเป็นสีน้ำตาล ก็คือนี่ที่ใส่อยู่ มันจะแบบเล็กเท่าดวงตานะ รุ่นเนี้ยคือแบบแนะนำเลยสำหรับใครที่แบบไม่อยากใส่เป็น big eye ที่มันแบบมันใหญ่กว่าตา อันนี้คือมันพอดีกับตานะคะ ก็ที่ใส่อยู่อันนี้เป็นสีน้ำตาลนะ เป็นเอ่อ mimi by toni สี Artist Brown นะคะ แล้วก็ชอบสี Artist Gray ด้วย คือชอบสองสีเป็นสีคอนแทคเลนส์ที่ชอบอยู่ตอนนี้นะคะ เวลาไปข้างนอก หรือว่าเวลาถ่ายคลิป แต่ว่าปกติแก้วจะไม่ไปเรียนไปอะไรเงี้ย แก้วจะไม่ค่อยใส่คอนแทคเลนส์นะคะ แต่แก้วก็คือใส่เฉพาะแบบเออแต่งหน้าให้มันพอใส่แล้วมันก็ดูดีขึ้นหรือเปล่าไม่รู้นะ คิดไปเอง แต่ว่าสีสองสีนี้คือเออมันเป็นรุ่นเดียวกันคือรุ่น Artist แล้วก็ Grey กับ Brown ก็คือแล้วแต่คนชอบนะ คือมันมันสวยทั้งสองอันอะแต่ว่าแก้วก็ชอบสองสีเลย โอเคค่ะ ละครที่ชอบในประจำเดือนนี้นะคะ แน่นอนนะคะ นางมาแล้วนะคะ ก็คือรอยฝันตะวันเดือดฮ่าณเดชน์ยายานั่นเองนะคะ เออเคมีนางเข้ากันแล้วนางเล่นดี คือไม่ต้องพูดอะไรมากแล้วอะเออแล้วก็มันจะมีฉากหนึ่งที่ดูไปแล้ว แล้วรู้สึกว่าชอบจริงๆ ก็คือฉากที่เออหลายๆคนชอบไปอ่านในพันทิปก็แบบมีหลายคนชอบก็คือฉากที่นางเอกพระเอกเล่นเคนโดเขาเรียกเคนโดหรือเปล่าที่แบบฮยะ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 อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเฮ้ยไปดูดิ
不器用で愛なんて信じない。
ฉันทำได้แล้ว
共に泣き共に笑い。
น่ารักอ่ะ เออ นั่นแหละ มีเหงื่อ มีอะไรทำให้ณเดชน์ดูเซ็กซี่ไปเพิ่มขึ้นอีก จากเซ็กซี่อยู่แล้วก็เพิ่มไปอีกร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างงี้ คือแก้วแบบชอบมากนะคะ โอเคค่ะ มาแล้วค่ะ เขามากันแล้ว ก่อสร้าง คือเพลงที่ชอบประจำเดือนนี้คือเพลง Boom Clap นะคะ นี่อันนี้เป็น เอ็ม วี โอเคค่ะ คลิปนี้ก็จบกันไปเท่านี้แล้วกันนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วนี้ลากันไปเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย